ก็เป็นเม็ด ได้เวลาแล้วทุกคนได้เวลาอันเก็บปุ๋ยแล้ว เพราะว่าข้อยหมักไว้ประมาณ อ่า ประมาณสี่เดือนนี่แหละ ตั้งแต่ฤดูฝนพู้น แล้วก็ได้หยังได้หยังข้อยก็มาถิ่มใส่ถิ่มใส่นะตอนนั้นเฮ็ดคอกละเอียดจบเจือเลยตอนนั้นนะ แล้วก็มีขี้แบ้มีขี้ไก่เนาะข้อยใส่นี่แล้วก็ใบไม้จั่งซี้แหละข้อยมาใส่ แต่ทางเทิงนี่บ่ได้เอาอิหยังปกมันก็เลยบ่บ่สลายเนาะ เดี๋ยวสิมาค้นเอาตัวทางลุ่มว่ามันสลายส่ำใด แล้วก็มีเท้าเพิ่นขุดคลองถิ่มขี้ดินใส่นี่คลองตัวนี้แหละ มาขุดอันแล้วก็ถิ่มขี้ดินใส่ มื้อนี้สิมาคอดเอาออกเบิดแล้วก็สิเอาแต่ตัวทางลุ่มเนาะ เอาไปเก็บไว้ใส่ผักใส่อันต้นหมอกต้นไม้นะทุกคนเนาะก็จะเป็นจั่งซี้เนาะสิเจ้า นี่ดำๆนะยังเอาไปตากแดดก่อนเด้ออืมแล้วเอาไปเคิงเอา จึงมันจะงามนะ มีแมง แมงอันนี้บักหลายเลย นอน ด้วง มันอยู่ในอันนี้มันกินขี้แบ้ขี้หยังนี่ขี้แบ้บางอันก็บ่ทันสลายซ้ำมีครบหมดขี้แบ้ขี้ไก่ตอนนั้น เมื่อกี้นี่ค่อยค้นออกมานี่เบิ่งบักหลาย เดี๋ยวสิมาเคิงเอาเนาะทุกคน อันแบบนี้เราก็ทิ่มเนาะใช้งานบ่ได้แบบนี้แหละใส่ต้นไม้ได้อยู่ เคิงแล้วๆข้อยก็สิใส่เป่าเนาะเจ้า พร้อมใช้งานได้เลย เพราะว่ามันแห้งแล้วเด้ข้อยบ่ได้รดน้ำประมาณเดือนหนึ่งนี่แหละ อ่า หลังจากที่หมักไปเนาะ รวมปะ รวมทั้งหมดก็ประมาณ สี่ห้า เดือนนี่แหละ ตั้งแต่ฤดูฝนตอนเขาดำนาพู้นแหละสุเจ้า ก็ได้มาประมาณนี้เลย เราก็สามารถใช้งานได้เลยเนาะ โดยที่บ่ต้องไปตากแดดเจ้า เพราะว่ามันแห้งอยู่แล้ว ได้ครึ่งกระสอบสิเจ้า ฝั่งนี้บ่ทันย่อยสลายนะทุกคนเนาะ ก็ยังเอาไว้คือเก่า แล้วก็รดน้ำมันเนาะ จนกว่ามันจะย่อยสลาย จึงเอามาใช้ได้ ตัวนี้ก็ได้มาก้น ก้นเป่าเนาะ ก้นกระสอบ ตัวนี้ก็เอาไว้ใส่เวลาเราใส่นานผักแล้วเอาไว้ห้องก้นมันน่ะเด้ ห้องก้นนานผัก อืม มีแต่ดวงนำ สิมาใส่ปุ๋ยเนาะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยอันนั้นเฮา ที่เฮาหมักไว้เนาะ เรียบร้อย ใส่ปุ๋ยไปที่เรียบร้อย ตัวนั้นก็คือหากระบงเมื่อกี้นี้เนาะ เป็นผักกาดซ้อม ตัวนี้ก็เป็นผักกาดขาว ผักกาดขาวคือกันเนาะ